ขอกราบคุณพยานท่านผู้นำ
ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ มาทางก้อนโตโตโตอ่อนต่อจ้องหน้าตะไลน้ำพาดู ลำ
หนังตะลุง เอ่อขอกราบเรียนบรรณแต่นะครับ
น้ำนองฟังเสียงกระโดดเสียงดังเก่าหัวยาม นี้ เรา เสียงดัง เรามี
ครับเด้อ มาอุดหนุนกันกระทงบ้านเฮาเด้อครับเด้อ อ่ามาอุดหนุนนะฮะมีแบบมีแบบ แบบดอกนะครับนี่แบบว่า
พี่น้องที่รบครับ วันเวลาเคลื่อนไปผ่านไปปีแล้วปีเล่า ทีมงานน้องใหม่โนนแด
ขอเชิญนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องตำบลสำราญบ้านเฮาหรือว่าตำบลใกล้เคียง
นำทีมงานโดย ท่านกานะ ผู้หมวดศรีสังจันทวงศ์ ขอบคุณไปยัง
เอ่อ
ท่านสอทอแฮก
อยากได้แบบไหนครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณเจ้าที่ทางหลวงทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน
ซอยกันนะครับ เพราะได้เป็นงานลอยกระทงบ้านเฮา เพราะว่า
ท่านกำนัน บ้านตำบลสำราญนะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติที่สำคัญที่สุดท่าน พันตำรวจโทประดลจันดรผู้บังคับบัญชา สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงขอนแก่นนะครับ กับผมร้อยตำรวจเอกพรชัยแสงศิลารองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงขอนแก่นนะครับและก็พิธีกรหญิงครับ
ดิฉันนางลำไพเพ็งทาค่ะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะยินดีที่ได้มาเป็นพิธีกรคู่เจ้านายนะคะท่านผู้กองพรชัยนะคะแล้วก็ยินดีที่ได้มาเป็น ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนร่วมของ พี่น้องบ้านโนนแต้นะคะบอกเล่าเนาะอีแม่เนาะ
เออได้ได้ครับว่าเราจึงถนัดครับ
แม่นว่าเจ้านาย อ่าคือท่านมีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนของชุมชน ให้เยาวชนของเฮา มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านเพราะฉะนั้นมื้อนี้มีดีจะเก็บไว้เพลงละยี่สิบบาทพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาทบ่ว่าสิให้หางเครื่องบ่ว่าสิให้คนที่ขึ้นมาร้องเพลงร้องเพลงใดมักเพลงใดจะเก็บไว้ในใจอีแม่ไปเต้นเทคเสียเงินเด้ห้าร้อยหกร้อย มื้อนี้เต้นหน้าห้านบ่เสียเงินพี่น้อง โดยเฉพาะพิธีกรสวยๆครับพิธีกรลอยๆทั้งเวทีอย่าเก็บไว้โดยเด็ดขาดทำบุญยี่สิบบาทได้ร้องได้เต้นอีแม่เอ้ยป้าป๋าสี
ครับไปที่แจก เดินหน้าเวที
ยี่สิบบาทจะเก็บไว้ในใจค่ะพี่น้องเขียนเพลงขึ้นมา ตอนแรกเอาซ่าแน่ละขันเมาจังหน่อยสี่ทุ่มเอาเพลงเร็วเด้อสิจัดพันสิว่ากูคือได้ร้องซ่าร้องเร็วว่าแมนเด้เจ้าของจัดเพลงเร็วขึ้นมาให้ค่อยร้องให้ค่อยร้องก่อนว่าแมนเด้นั่งสิจัดตามลำดับว่าผู้ใดร้องซ่าร้องเร็วเด้เอาจังสันเนาะ
ครับ เอาเอาปีครับประชาสัมพันธ์กระทงครับกระทงกระทง
อันกระทงเด้อพี่น้องเอ้ย
ละสามสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทมื้อนี้สนับสนุนเยาวชนของเฮาเยาวชนของเฮาสิเอาไปเฮ็ดกิจกรรมบ่ว่าสิไปบูรณะของวัดของโรงเรียนหรือว่าอาจจะไปซื้อเครื่องตัดหญ้าเป็นกองทุนให้เยาวชนของเฮามื้อนี้
ครับ ครับ ครับเป็นกองทุน กองทุนของเยาวชนครับ
อย่าเก็บไว้ในใจท่านมีความสามารถท่านต้องแสดงออกโดยการยื่นขึ้นมาละสอทั่วแฮบกะสิอ่านไล่ซื้อขึ้นมา เอาความสวยมาประชันกันคันเจ้าของว่าสวยก็คอยคอยกะสิลบให้
ครับหรือมีโคมน้ำครับโคมน้ำเด้อโคมสามอันร้อย
คันบ่ เอาที่ พวงมาลัยน้ำยี่สิบบาทเนาะเจ้านายเนาะ
พวงมาลัยยี่สิบบาทครับพวงมาลัยให้ ให้แดนเซอร์ให้นักร้องหรือให้พิธีกรก็ได้แล้วครับเด้อ
อันเจ้านายคะอันสิโยนอันนี้ให้เจ้านายในเรื่องของพิธีการจักหน่อยเนาะค่ะเนาะได้เชิญเจ้านายเพิ่นมาหาเทียเจ้านายเพิ่นมีธุระธุรังไปหม่องอื่นอีพ่ออีแม่อยากร้องเพลงอดเอาไว้จักหน่อยอันช่วงนี้เอาปีขึ้นมาเด้อแม่เด้อสิ
ครับได้ได้ได้เลยครับได้เลยครับ ครับ ครับในในงานนี้เขามีผู้สนับสนุน เป็นผู้สนับสนุนที่ดีที่ให้การสนับสนุนเราตลอดทุกงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะกราบเรียนเชิญท่านกำนันครับกำนันประเสริฐมินกำนันตำบลสำราญเฮานี่ขึ้นมากล่าว เรียนเชิญท่านผู้ผู้มีอุปการะคุณขึ้นมามอบ ทุนสมทบทุนในงานครั้งนี้นะครับเชิญเรียนเชิญกันกำนันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันจังสีขอขัดจังหวะจักหน่อยเนาะท่านดังนั้นเนาะได้ยินว่ารอบมื้อนี้สิมีการเลือกตั้งผู้ใดสิมีอัน โดนใบดงใบแดงยะสะขึ้นมาเด้อเพิ่นเอิ้นซื้อกับยะสะปากยะสะขานเด้ออันนี้ในฐานะเป็นองค์กรเดียวกันเลยเตือนไว้ซื่อๆดอกว่า <laughs> เท่านี้แหละค่ะท่านกำนัน
ครับ โอ้ลืมความเบาเลยพี่น้อง นะครับเป็นขันรายการตั้งใจกันมาว่าที่เบายังโบบ่งัน ครับกาขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวบ้านโนนแต่หรือว่าชาวบ้าน ข้างเคียงนะครับสำราญกกสีกกเปียก็ดีนะครับ ตำบลบันคอ ตำบลนนทนตำบลศิลานะครับอยู่น้ำกันนี่แหละนะครับ ครับกาวัตถุประสงค์ของการจัดงานในมื้อนี้กับของลูกๆหลานๆเยาวชนโนนแต่นะครับก็คือ ทำบุญลอยกระทงนะครับตั้งใดก็อุดหนุนนะครับก็คงเหลือบ่หลายนะครับผู้ใดซากติท่านกติบ่ท่านนะครับ เมื่อนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายหลายๆฝากส่วนนะครับ ที่ได้มาให้การสนับสนุน นะครับ สนับสนุนให้ทุนเป็นทุนของเยาวชนลูกหลานเยาวชนเพื่อว่าจะไปพัฒนา หมู่บ้านวัดโรงเรียนต่อไปนะครับนี่เป็นกองทุนของลูกหลานเยาวชน แล้วก็พี่น้องชาวบ้านโนนแต่ทุกท่านทุกครัวเรือนนั่นแหละนะครับเนาะก็ได้ร่วมซอยกันเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาให้ลูกหลานนะครับ ครับก็ ก็ที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับการสนับสนุน ของลูกๆหลานเยาวชนนะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอเชิญประธานหนุ่มสาวเยาวชนโนนแต่นะครับทั้งสองท่านนะครับ ประธานชายกับประธานหญิงหญิงหญิง นะครับหญิงนะครับหนึ่งในระบบ
มันรอป่านนี้นี่เอง
นี่นะครับก็สวดให้ประธานนะครับประธานเยาวชนลูกหลานบ้านเฮานะครับ
ซื้อหยังบักลาแนะนำจักหน่อยเอา
อัตพรตมท่องครับ
มีเมียไป
ยังครับ
เออสันดอกว่า อีหลาซื้อหยัง
วิภาวดีวงอุ่นจ้ะ
มีผัวไป
บ่จ้ะ
เอออันนี้เป็นลูกไผ่ได้ <laughs> สันดอกว่าอีเมีย
อ่ะนะครับนะครับก็ขอเรียนเชิญ ตัวแทนท่านสจอิทธิชัยศรีวงชัยนะครับขึ้นมามอบการสนับสนุนนะครับของลูกๆหลานๆเยาวชนโนนแต่นะครับ เป็นดีเจนะครับดีเจ ณัฐชัยนะครับนนทชัยนะครับดีเจนนทชัยนะครับก็เรียนเชิญนะครับเนาะ
โดยเฉพาะท่าน เป็นคนที่ ผู้ใด ไปหาท่านบ่มีปฏิเสธจักเถื่อ
เอาสวดนะครับเนาะในการสนับสนุนลูกหลานการผู้รับมอบนะครับผู้รับมอบก็คือ
อ่าค่ะ
ประธานเยาวชนลูกหลานนะครับตัวแทนของเยาวชน ทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้รับมอบ อ่ะนะครับเนาะ ครับเยาวชน บ้านโนนแต้หนึ่งเดียว ไม่พึ่งยาเสพติดนะครับเนาะวันนี้เนาะครับเนาะดีเนาะนี่สรุปแกนของเพิ่นสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมนครขอนแก่นนะครับนะครับผม ครับครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อท่านเอ้ยให้มีเมียใหญ่เป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นพันเด้ออ้ายเอ้ย
เอานะครับ มาทางฝ่ายปกครองนะครับยงแบ่งปันนะครับก็มามอบนะครับต่อมากับบอแม่ผู้ใหญ่หนึ่งเดียวในตำบลสำราญนะครับ กันมอบเราจะเป่าลงเลยพ่ออยู่น้ำกันก่อนเชิญทางพี่ก่อนพ่อ
ผู้หญิงมาแรง
อ่าถ่ายรูปก่อนลงนะครับ ผู้หญิงหนึ่งเดียวนะครับผู้ใหญ่บ้านหนึ่งเดียวในตำบลสำราญ
เก่งหลายแม่เอ้ย
หมู่หกนะครับ
บริจาคหลายๆเด้อแม่เอ้ย
แม่ผู้ใหญ่สมจิตมุนตะกรนะครับเนาะกับมอบ
แม่เอ้ยบริจาคหลายๆเด้อแม่เอ้ย
ให้ลูกๆหลานๆนะครับเป็นกองทุนของเยาวชนลูกๆหลานๆครับต่อมากับปอผู้ใหญ่อินปองงานมาหมู่เจ็ดนะครับเรียนเชิญครับผม
บริจาคหลายๆเด้อแม่
ครับต่อมากับปอผู้ใหญ่
ดีจ้า
นิวัฒน์ท่าโบราณหมู่แปดนะครับ ก็ได้มาร่วมงานนะครับมาร่วมเป็นเกียรตินะครับเราก็มอบทุน ยังไม่อีกพอยังมาทั้งปีอีกมา ครับเราก็ต่อมาพอผู้ใหญ่หมู่เก้านะครับพอผู้ใหญ่วิญญาณโบท่านสิริกุลนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับครับต่อมากับพอผู้ใหญ่หมู่ที่สิบสามนะครับพอผู้ใหญ่ลำด่วนวงสุวรรณนะครับก็ได้มาเมืองนำกันลูกๆหลานๆนำ มอบ ทุน นะครับ เออมอบมอบท้ายรูปก่อนเป็นว่านะครับ เอา บานีทั้ง ตั้งกับผมรับมาคือกันนะครับตั้งกับผมก็ได้รับมาคือกันอีกส่วนหนึ่งนะครับแนวของตำบลนะครับในท่านสารวัตรวิเชียรแก้วศิรินะครับสารวัตรของโตกับผมเองนะครับเป็นผู้ซอยอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสารวัตรสมทรงขึ้นมา โอ้น้ำกันแล้วทั้งสองท่านนะครับมอบให้น้ำกันแล้วนะครับกับกอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ เพิ่นได้ ฝากมานะครับทั้งพ่อต่อสตหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำราญนะครับเพิ่นก็ได้มอบมาให้คือกันอีกนะครับเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะครับเนาะ เราเป็นตัวแทนมอบให้เพิ่นนะครับเรากาอีก ปอผู้ใหญ่สุรัตน์นะครับเออปอผู้ใหญ่บ้านน้ำเกี้ยงนะครับอีกอันหนึ่ง นะครับแล้วก็ปอผู้ใหญ่หมู่สี่ บ้านนาเพียงนะครับแล้วก็อีกสองซองนี่ก็จากทีมงานนะครับ มองใดก็บ่บอกนะครับ นะครับอันนี้เพิ่นก็ได้มอบมาเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับผมมานำกันสองซองนำกันคาดว่าก็เป็นเงินหลายบาทเติบอยู่ในตรงนี้ สำหรับเป็นทุนของลูกๆหลานๆเยาวชนบ้านเฮานะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซี พี โอ เขาจะขึ้นมามอบนะครับร้อยตำรวจตรีจำลอง
ครับ ครับผม
หมวดจำลองนะครับ เตรียมตัวนะครับ
เอาผู้หมวดจำลองหน้าทลินะครับตำรวจ ซี พี โอ ที่เพิ่นอยู่ นี่แหละนะครับแล้วก็ท่านผู้หมวด ศรีศักดิ์จันทวงศ์นะครับแล้วก็ท่าน ตำรวจ ซี พี โอ นะครับ ที่จะขาดบ่ได้นะครับที่จะขาดบ่ได้ในมือนี้ที่ที่จะมาเป็นประธานเปิดงานในมือนี้อ่ะครับผม
เป็นประธานกล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับเชิญครับ
โอ้โหสวัสดีทุกทุกท่านครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีชาวบ้านโนนแต้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ขอเป็นประธานแล้วกัน แล้วเมื่อกี้ตอนที่พิธีกรแนะนำบอกที่สำคัญที่สุดผมไม่ได้สำคัญที่สุดนะครับคนที่สำคัญที่สุดก็คือชาวบ้านโนนแต้เพราะถ้าไม่มีชาวบ้านมาก็คงไม่มีงานวันนี้ถ้าไม่มีความร่วมมือจากชาวบ้านก็คงไม่มีตำรวจ ซี พี โอ อยู่ที่นี่นะครับ เราเท่ากันเราไม่มีความใครจะเด่นกว่าเราใครจะด้อยกว่าใครจะสำคัญกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นประธานแล้วมันดูห่างผมไม่อยากห่างจากชาวบ้านเอาเป็นว่าผมขอฝากตัวเป็นชาวบ้านโนนแต้ด้วยแล้วกันครับนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่มีงานวันนี้ได้นะครับเมื่อกี้ตอนผมลงรถมานะครับเป็นภาพที่แบบ คือผมประทับใจนะครับที่ประทับใจมากก็คือเห็นพ่อเห็นแม่มาช่วยกันทำกับข้าวอยู่ข้างหลังนะครับช่วยกันล้างจานแล้วก็เห็นลูกมาช่วยกันทำกระทงนะครับเป็นภาพที่กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันเนี่ย ผมเกิดความประทับใจนะครับเพราะว่า วัยรุ่นเราได้มารวมตัวกันทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ ก็ดีกว่าที่ทุกวันนี้เป็นปัญหาอย่างเด็กแว้นบ้างแล้วก็ไปติดยาบ้างอะไรบ้าง ที่ผมเห็นชัดเจนที่ประสบความสำเร็จนะผมถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับเราก่อตั้ง หมู่บ้าน ซี พี โอ นี้ได้สัก สี่ห้า เดือนนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือกลุ่มเยาวชนเรากลับมานะครับพอผมลงรถมาปุ๊บเข้ามารายงานตัวเลยนะครับตอนนี้มีสมาชิกเท่าไหร่นะ
หกสิบแปดคนครับ
หกสิบแปดคนแล้วก็บอกผมว่าเสื้อไม่พอเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้นะครับนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีวันนี้แล้วก็ขอให้ชาวบ้านโนนแต้รักกันอย่างนี้นะครับเราจะมีงานอย่างนี้เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับถ้าเรารักกันก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นห่วงเหลือเกินลอยกระทงเนี่ย ห้ามลงไปเก็บตังค์ห้ามลงไปในสระนะครับผมกลัวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเด็กเสียชีวิตไม่อยากให้ยินข่าวอย่างนั้นนะครับอยากให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยพอเราเล่นดนตรีกันแล้วก็ขออยากให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเข้ามาครับเราคนเหมือนกันเราพวกเดียวกันมานั่งมาอะไรมามีส่วนร่วมนะครับมีเสื่อก็เอาเสื่อมามานั่งมาร่วมกิจกรรมกันก็อยากให้ทุกคนสนุกเต็มที่นะครับแล้วก็ฝากด้วยที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้เอามาขังใครแล้วนะครับรถนี้เขาเรียกรถนักเลงแต่เกรงว่าเดี๋ยวเมาแล้วจะไว้จะตีกันอะไรกันแต่ผมคิดว่าคงไม่มีนะครับคงไม่มีแล้วก็ ต่อไปเนี่ยพอผมเห็นกลุ่มเยาวชนเข้มแข็งขนาดนี้นะครับของหมู่บ้านนี้ผมผมนึกขึ้นมาเรื่องนึงเลยผมอยากจะต่อไปถ้าผมยังได้อยู่ต่อนะครับเพราะมันใกล้คำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายของตำรวจนะครับแต่ถ้าผมได้อยู่ต่อนะครับผมอยากจะทำโครงการเขามีฝากบ้านไว้กับตำรวจแล้วถูกไหมครับ ผมอยากจะทำโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจนะครับให้เอามาทำกิจกรรมเล่นกีฬาเล่นอะไรอย่างน้อยคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะได้อุ่นใจลูกเราไม่ไปเกเรนะครับลูกเราได้ช่วยเหลือสังคมนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ